ร้านผัดไทยป้านา นิคมพัฒนา ถนนสายลำปางแจ้ห่ม ผ่านไปผ่านมาแวะซื้อได้นะครับ ผัดไทยอร่อย ผัดไทยจากอยุธยา และสับปะรดบักขนัด บ้านเหนือเรียกบักขนัดภาคกลางก็เรียกสับปะรด
ของบ้านขา
หวานอร่อย ปลูกเองครับ ปลูกเอง เก็บจากสวน ตอนกลางวันขายผัดไทยขายอยู่หน้าร้าน ก็ตอนเย็นก็ไปเก็บจากสวนมาขาย สนใจแวะซื้อได้ครับ
ลังแล
ลูกใหญ่ผลใหญ่ขายเท่าไหร่นะ
ค่ะ40 30
ครับมีราคา 40 บาท 30 บาท ซื้อได้ครับ รสหวานอร่อยกินแล้ว ติดใจ แวะมาซื้อใหม่ได้เด้อนิคมพัฒนา
ต้องมีปีต้องปีหลวงกับปีเขาแบบ